สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรนงนุช เกตุ้ยนะคะ กรรมการสมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทยค่ะ และเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยการพัฒนาแพลตฟอร์มด้านปัญญาประดิษฐ์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวประวัติศาสตร์สู่จักรวาลนฤมิตค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ ทำการรวบรวมข้อมูลด้านประวัติศาสตร์ การวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลในดินแดนประวัติศาสตร์ระหว่างชุมพรและก็ Ranong เพื่อนำข้อมูลดังกล่าวนะคะ มาใช้ในการสร้างกราฟองค์ความรู้ที่เรียกว่าวิกิพีเดีย รวมไปถึงการสร้างระบบโต้ตอบอัตโนมัติที่เรียกว่าแชทบอท รวมไปถึงการทำระบบหาความเหมือนความคล้ายของข้อมูลประวัติศาสตร์ รวมไปถึงการพัฒนาเกมออนไลน์ เพื่อให้เยาวชนสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลประวัติศาสตร์ได้ง่ายขึ้น และเราสามารถนำข้อมูลที่เราได้นะคะ มาทำการสร้างเป็นต้นแบบการท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ ให้เกิดความสร้างสรรค์ในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรและก็ Ranong ในโครงการวิจัยนี้นะคะ เราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้ง หก สถาบันค่ะ เริ่มจากมหาวิทยาลัยรังสิตในการรวบรวมข้อมูลด้านประวัติศาสตร์สุวรรณภูมิของฝั่ง Ranong และก็ชุมพรนะคะ สอง คือศูนย์อิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือที่ว่า เน็กเทค นะคะ จะทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลนะคะ นำมาสร้างเป็นกราฟองค์ความรู้ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตในการที่จะนำข้อมูลมาสร้างระบบโต้ตอบอัตโนมัติเพื่อช่วยเหลือในการสืบค้นข้อมูลและสามารถนำไปสู่การท่องเที่ยวได้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตจะทำหน้าที่ในการที่จะสกัดองค์ความรู้ในการหาความเหมือนความคล้ายของข้อมูลประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในการพัฒนาเกมออนไลน์นะคะ เพื่อให้เข้าสู่ในโลกของโลกเสมือนจริง และสามารถที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาสร้างต้นแบบการท่องเที่ยว โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาค่ะ
โครงการการศึกษาและสำรวจเส้นทางการค้าข้ามคาบสมุทร ปักหมุดนำร่องจังหวัดชุมพร Ranong จากร่วมรากสู่ร่วมสมัย การทำงานของคณะนักวิจัยและทีมเก็บข้อมูลในโครงการ เราเน้นการศึกษาวิเคราะห์องค์ความรู้จากหลักฐานทางโบราณคดีข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ ผนวกกับธรณีวิทยาเลยไปถึงการเก็บข้อมูลเรื่องการตั้งถิ่นฐานของผู้คนในจังหวัดชุมพร Ranong ตามเส้นทางการค้าในอดีตเมื่อราว สองพัน กว่าปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งได้เรียนเชิญที่ปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญ นักวิจัย รวมถึงเจ้าของพื้นที่มาร่วมสำรวจและสนับสนุนการให้ข้อมูลเชิงวิชาการ หรือข้อมูลหลักฐานที่ค้นพบใหม่ในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้ เช่นจากสถาบันสุวรรณภูมิศึกษา วิทยาสถานทัชชากระทรวงการอุดมศึกษา นำมาผสานกับการสำรวจในพื้นที่จริง ทั้งนี้ก็เพื่อจุดประสงค์ สี่ ข้อดังนี้ค่ะ จุดประสงค์ที่หนึ่ง เพื่อศึกษาร่องรอยการค้นพบหลักฐานในแหล่งโบราณคดีหรือโบราณวัตถุ โดยนำมาใช้อ้างอิงทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ การกำหนดอายุ การกระจายข้อมูลไปยังโครงการย่อยอื่นๆ เพื่อการพัฒนาองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ จุดประสงค์ที่สองก็เพื่อประเมินเส้นทางในเชิงธรณีวิทยา กายภาพในพื้นที่จริง ว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรในการเดินทางข้ามคาบสมุทร จุดประสงค์ที่สามก็เพื่อวิเคราะห์เส้นทางการค้าข้ามคาบสมุทรในประวัติศาสตร์ รวมกับการสร้างสรรค์และหยิบยกขึ้นมาพัฒนา เป็นเส้นทางท่องเที่ยวสายวัฒนธรรม ให้เชื่อมโยงเข้ากับการท่องเที่ยวในชุมชน ซึ่งต้องประมวลผลจากหลากหลายมิติ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับพื้นที่จริงค่ะ และจุดประสงค์ที่สี่ เพื่อต่อยอดงานวิจัยเชิงสร้างสรรค์ด้วยการแสดงตัวอย่าง ภาพการเดินทางแบบย่อเป็นทีเซอร์ สามถึงสี่ นาที เพื่อนำเสนอเส้นทางในรูปแบบแอนิเมชัน การนำสินค้ามีค่าจากดินแดนสุวรรณภูมิ ปักหมุดที่เขาสามแก้วในจังหวัดชุมพร ถึงปากคลองละอุ่น ลัดเลาะเลียบชายฝั่งไปยังแหล่งโบราณคดีภูเขาทองและหาดบางกล้วย ในพื้นที่จังหวัด Ranong ค่ะ เพื่อออกสู่ทะเลอันดามันผ่านขมาวยีเมืองมาลิวันสู่โลกตะวันตกคืออินเดีย และทั้งหมดนี้ก็คือความพยายามของโครงการย่อยที่หนึ่ง ซึ่งได้ตามเก็บ ศึกษาร่องรอยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ผสานกับองค์ความรู้ เชิงการจัดการ การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เพื่อนำเสนอเส้นทางที่เหมาะสมกับสภาพปัจจุบันที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดร.กาญจนาแสงทองพัฒนา จากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ซึ่งดำเนินโครงการแพลตฟอร์ม สกัดความรู้จากข้อความ เป็นกราฟความรู้สำหรับข้อมูลประวัติศาสตร์ เส้นทางการค้าสุวรรณภูมิ เพื่อสร้างสารานุกรมออนไลน์ หรือ เค เจน for Historical Data ค่ะ การดำเนินโครงการนี้สืบเนื่องมาจากปัจจุบันการศึกษาเรื่องดินแดนสุวรรณภูมิได้รับความสนใจมากขึ้น และมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการท่องเที่ยวค่ะ แพลตฟอร์ม เค เจน for Historical Data มีส่วนช่วยส่งเสริมการเข้าถึงองค์ความรู้ค่ะ และช่วยเรื่องการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และการต่อยอดไปสู่การเผยแพร่ความรู้ด้านการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ การดำเนินโครงการเริ่มต้นด้วยเรานำข้อมูลวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องจากโครงการการศึกษาเส้นทางการค้า รวมถึงจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้อื่นๆค่ะ นำมาจัดเก็บอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีโครงสร้าง เพื่อนำเสนอข้อมูลให้ผู้ใช้งานเข้าถึงได้ง่ายค่ะและสามารถนำไปใช้ประโยชน์กับระบบคอมพิวเตอร์อื่นๆได้ค่ะ แพลตฟอร์ม เค เจน for Historical Data มีวัตถุประสงค์ สาม ประการค่ะ คือ หนึ่ง การนำเสนอข้อมูลเชิงการท่องเที่ยวบนระบบแพลตฟอร์ม นวานุรักษ์แพลตฟอร์มค่ะ สอง การสร้างความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างทางความหมายของข้อมูลทั้งหมดค่ะ ทั้งนี้เพื่อเชื่อมโยงเรื่องราววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องด้วยสารานุกรมออนไลน์ค่ะ และประการที่สามคือการสกัดความรู้จากข้อความออกมาเป็นกราฟความรู้ ดี บี พีเดีย ภาษาไทยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากโครงการนี้จะทำให้เกิดองค์ความรู้ที่มีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบและมีโครงสร้างในรูปแบบกราฟความรู้ ดี บี พีเดีย ภาษาไทยค่ะ นอกจากนี้ข้อมูลที่นำเสนอบนนวานุรักษ์แพลตฟอร์ม เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อนักท่องเที่ยวและผู้สนใจค่ะ ให้พวกเขาสามารถสืบค้นและนำชมแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจต่างๆของข้อมูลประวัติศาสตร์ และเส้นทางการค้าสุวรรณภูมิได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผม ดรณสิทธิ์ เหล่าเสน วัตถุประสงค์ของโครงการนี้คือการพัฒนาแชทบอทเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยนำความรู้จากโครงการย่อยที่ หนึ่ง และโครงการย่อยที่ สอง รวมทั้งแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือต่างๆ มาจัดรูปแบบให้พร้อมสำหรับการประมวลผลด้วยปัญญาประดิษฐ์ โดยจะนำมาสร้างเป็นกราฟความรู้และชุดข้อมูลสอนแบบจำลองการเรียนรู้ของเครื่อง จากนั้นจึงพัฒนาปัญญาประดิษฐ์สำหรับการถามตอบอัตโนมัติ ผู้ใช้สามารถสอบถามเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ข้ามคาบสมุทรจังหวัด Ranong Chumphon รวมทั้งข้อมูลโบราณสถาน โบราณวัตถุ สถานที่ท่องเที่ยว ที่พัก ร้านอาหาร และสินค้าท้องถิ่นที่น่าสนใจตามแนวเส้นทาง นอกจากนั้นผู้ใช้ยังสามารถสอบถามข้อมูลเส้นทางการค้าข้ามคาบสมุทรจังหวัด Ranong Chumphor ในยุคสุวรรณภูมิ ประโยชน์ของโครงการนี้จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงชุมชนได้โดยง่าย รวมทั้งทำให้ผู้ใช้ซึมซับเข้าใจ และเห็นคุณค่าประวัติศาสตร์สุวรรณภูมิได้ดียิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ ดร.กาญจนาเหล่าเสน สังกัดวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต ในปัจจุบันเราจะเห็นว่าข้อมูลทางด้านประวัติศาสตร์มีปริมาณเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับดินแดนสุวรรณภูมิ แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าข้อมูลจากแหล่งที่มาต่างๆเหล่านั้น มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน ซิมิลันเป็นระบบที่ใช้ในการวิเคราะห์ความเหมือนความต่างของข้อความทางด้านประวัติศาสตร์ โดยใช้หลักการทางปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ ผู้ใช้สามารถที่จะนำข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เข้ามาเปรียบเทียบ หาความเหมือนความคล้ายกันกับข้อมูลตั้งต้นในระบบซิมิลัน ข้อมูลที่อยู่ในระบบซิมิลันเป็นข้อมูลที่ได้จากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ ระบบจะแสดงผลพร้อมกับค่าความเหมือนของข้อมูล ซึ่งจะส่งผลให้ผู้ใช้สามารถนำไปวิเคราะห์ว่าข้อมูลจากแหล่งที่มาต่างๆนั้น มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน
สวัสดีครับ ดร.พรพล ธรรมรงรัตน์ จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ หัวหน้าโครงการย่อยเกมออนไลน์สนับสนุนการท่องเที่ยวสำหรับชุมชนประวัติศาสตร์สุวรรณภูมิ จากการที่เราได้รับโจทย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนประวัติศาสตร์สุวรรณภูมิ เมื่อเราไปได้ข้อมูลของชุมชนประวัติศาสตร์มาแล้วเนี่ยเราจะแสดงข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์เหล่านั้นยังไง เพื่อให้คนเนี่ยได้รับความรู้แล้วก็สนุกไปด้วย เราก็เกิดความคิดว่าอ๋อถ้างั้นเราควรจะสร้าง Interactive อะไรบางอย่างนะ Interactive ที่ว่านั้นก็คือเป็นการเกมออนไลน์ ทำไมต้องเป็นเกมออนไลน์ เพราะว่าเกมออนไลน์เนี่ยนะฮะก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะให้คนทั่วโลกเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายและก็สะดวก วัตถุประสงค์ของโครงการนี้เราก็คือเราจะเอาข้อมูลประวัติศาสตร์ที่เราได้รวบรวมมารวมถึงโครงการก่อนหน้านะฮะก็เอามารวบรวมเป็นข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ที่พามาผลิตออกมาเป็นเกมเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวของชุมชนประวัติศาสตร์สุวรรณภูมิแล้วก็ถ่ายทอดให้กับคนทั้งโลกในรูปแบบของเกมออนไลน์ หลังจากที่เราได้ข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์จากโครงการวิจัยก่อนหน้าเนาะคราวนี้พอในทีมวิจัยลองวิเคราะห์กันดูว่าสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของลูกปัดซึ่งเป็นซึ่งเป็นเครื่องประดับที่ที่เราเรียกว่ามีคุณค่าในยุคสุวรรณภูมิวันนี้เราก็เราก็อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวของการทำลูกปัดเนี่ยให้กับผู้ที่เล่นเกมของเราได้รู้ว่าอ๋อ process ของมันเนี่ยหรือกระบวนการในการผลิตลูกปัดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเราก็เลยคิดออกมาเราเอาลูกปัดตัวนี้เป็นตัวนำแล้วก็ผ่านผ่านการถ่ายทอดเรื่องราวของเกมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mechanic เรื่องของความสนุกในเกมเรื่องของพลังชีวิตเรื่องต่างๆที่เราสามารถใส่เข้าไปได้ในเกมคราวนี้เมื่อเขาผลิตลูกปัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีอีกมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราเรารู้สึกว่าเออมันยังขาดอยู่นั่นก็คือเรื่องของสินค้าเรื่องเรื่องของพืชที่อยู่ในยุคยุคสุวรรณภูมิเราก็มองว่าเออเราก็เอาลูกปัดเนี่ยเป็นตัวร้อยเรียงของเรื่องแล้วเมื่อผู้เล่นเนี่ยเขาผลิตลูกปัดได้เรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็เอาจะสามารถเอาลูกปัดเนี่ยไปแลกสินค้าต่างๆได้มันจะเป็นอย่างเช่นพริกไทยอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งเป็นของที่มีค่าในยุคสุวรรณภูมิเมื่อเข้ามาเนี่ยก็จะได้สวมบทบาทเป็นตัวละครได้เรียนรู้วิถีของชุมชนและมีการแต่งกายในในรูปแบบของ ตัวละครโบราณนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาลองเล่นเกมออนไลน์ของเรา Golden Land The Journey of Beasts
ค่ะ นอกจากดิฉันนะคะจะรับผิดชอบในโครงการหลักของการพัฒนาแพลตฟอร์มด้านปัญญาประดิษฐ์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวบริษัทแล้วนะคะ ดิฉันยังรับผิดชอบในเรื่องของการพัฒนา นวัตกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์บริเวณเส้นทางการค้าดินแดนสุวรรณภูมิ หรือเรียกสั้นๆว่าท่องเที่ยวเส้นทางศุทราค่ะ ศุทราในที่นี้แปลว่าบริสุทธิ์เปรียบเสมือนกับดินแดนสุวรรณภูมิที่มีคุณค่าเป็นพื้นที่ที่ ให้คนหลายๆเชื้อชาติเนี่ยอยากเข้ามาแสวงโชครวมถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิต ระหว่างคาบสมุทรอันดามันและอ่าวไทยค่ะ เส้นทางที่น่าสนใจของการท่องเที่ยวเส้นทางแรกนะคะ เป็นเส้นทางที่มีความสะดวกสบายบนเส้นทางหลัก และเส้นทางที่สองก็คือเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยธรรมชาติร่มรื่นที่มีการศึกษาเรียนรู้ของวิถีชุมชนค่ะ ทั้งสองเส้นทางนี้นะคะ จุดแรกนะคะ เริ่มต้นจากชุมชนปากน้ำชุมพรค่ะ กับชุมชนปากน้ำตะโกค่ะ เป็นชุมชนริมฝั่งของอ่าวไทย จุดสำคัญของบริษัทคือพ่อค้าชาวจีนนำเรือขึ้นมาเทียบท่า เพื่อที่จะหลบลมมรสุม ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นชุมชนชาวประมง ชุมชนประมงที่มีขนาดใหญ่ รวมไปถึงเป็นชุมชนที่สามารถที่จะเรียนรู้ระบบนิเวศป่ากงกาม รวมถึงเป็นพื้นที่ในการอนุรักษ์ปูม้าค่ะในปัจจุบัน ถัดมาชุมชนที่เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างชุมพรกับ Ranong ก็คือเป็นชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านในวงนะคะ พื้นที่ดังกล่าวนะคะในประวัติศาสตร์เนี่ยหรือปัจจุบันเราค้นพบวัตถุโบราณต่างๆในถ้ำประกายเพชรถ้ำเสือ ซึ่งเราพบว่าในดินแดนดังกล่าวณปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนและมังคุด จี ไอ ทำให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนนี้ในปัจจุบันค่ะ ถัดขึ้นมาเป็นชุมชนที่น่าสนใจในด้านประวัติศาสตร์ อีกชุมชนหนึ่งก็คือชุมชนหาดส้มแป้นก็คือศูนย์การเรียนรู้ร่อนแร่ แร่ในที่นี้ก็คือดีบุกค่ะ ดีบุกกลายเป็นแร่ที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัด Ranong และมีการขยายตัวนะคะ ไปถึงปีนังประเทศมาเลเซียเลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช สังกัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ที่สนับสนุนงบประมาณในการขับเคลื่อนโครงการวิจัยในการพัฒนาแพลตฟอร์มด้านปัญญาประดิษฐ์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ สถาบันพัชชานะคะ ที่ให้ข้อมูลให้กับทีมนักวิจัยในการที่จะมาใช้นะคะ ในการพัฒนานวัตกรรมต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในโครงการ ขอขอบคุณหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนในเขตพื้นที่จังหวัดชุมพรและก็ Ranong ที่เอื้อเฟื้อสถานที่รวมไปถึงอำนวยความสะดวกในการลงพื้นที่ของนักวิจัยในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณสมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทยนะคะ ที่ช่วยเหลือให้การสนับสนุนอำนวยความสะดวกในการดำเนินกิจกรรมให้แล้วเสร็จและเป็นไปอย่างราบรื่น ขอขอบคุณนะคะ อาสาสมัครนะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการ Super เอ ไอ Engineer ที่เข้ามาร่วมทดสอบแพลตฟอร์มทางด้านปัญญาประดิษฐ์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวประวัติศาสตร์นะคะ บนเส้นทางการค้าสุวรรณภูมิในเขตพื้นที่ของจังหวัดชุมพรและก็ Ranong ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณมากเลยค่ะ